รหัส ห้าแปดสามห้า ค่ะ รหัส ห้าแปดสามห้า ตัวนี้นะคะสูง เจ็ด นิ้วครึ่งอ่ะฐาน เจ็ด นิ้วครึ่งนะ สูง สาม นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้เลยนะทรงสวยงามน่ารักค่ะตัวนี้ ต้องบอกว่าเป็นไซส์มาตรฐานใบยาวนะคะ ไซส์มาตรฐานใบยาวเลยนะคะ ทรงสวยงามน่ารักมีสายคล้องนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซิปฟันข้าวโพด ซิปฟันข้าวโพดรอบแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าขานะลักษณะซิปฟันข้าวโพดเนี่ยคุณสมบัติคือจะเป็นเส้นหนา แล้วก็ตัวเนี้ยเวลารูดใช้งานไปเนี่ยนะไม่ต้องกลัวว่าจะแตกนะคะ ตัวเนี้ยค่อนข้างแน่นค่อนข้างดีอะไหล่ที่เราเลือกทุกตัวเป็นงานเกรดพรีเมียมทั้งหมด แล้วก็ตัวหางซิปนะคะจะเป็นพิมพ์ลายเพอริดอทนะ ดังนั้นเนี่ยหางซิปไม่ไม่บางนะลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ารูดบ่อยๆ แล้วมันจะหัก ตัวนี้เปิดออกมานะคะ ช่องใส่เยอะมากลูกค้าเห็นไหมมี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ห้า หกอุ้ยเจ็ด หก ช่องลูกค้า หก ช่องสำหรับใส่กระเป๋า สำหรับใส่ธนบัตรนะได้ถึง หก ช่องเลย แล้วก็จะมี รุ่นนี้ดีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ พี่โยดีบอก และก็ตรงนี้นะคะสามารถรูดใส่เหรียญได้ลูกค้า สังเกตว่าด้านในของเราจะเป็นสีแดงนะคะ เป็นลายเชฟการ์ดค่ะ เป็นสีแดงรังผึ้งค่ะ เขาบอกว่าเป็นสีมงคลดูดซับดูดโชคดูดลาภ ดังนั้นเนี่ยใช้กระเป๋าสตางค์ที่ร้านเราแล้วร่ำรวยด้วยนะคะ มูไหมมูเตลูไหมคะ มูเตลูด้วยร้านเรามูเตลู แล้วก็เขาจะมีกระดุมแป๊กด้านในนะคะ ตรงนี้สามารถใส่ใบเสร็จก็ได้สำหรับรุ่นนี้รหัส ห้าแปดสามห้า นะคะ ตัวนี้ เจ็ด นิ้วครึ่งไซส์มาตรฐานนะคะ จะมีสีให้เลือก อันนี้สีตาล สีแดง สีกากี และสีดำ พิมพ์รหัส ห้าแปดสามห้า แล้วตามด้วยสี